สวัสดีท่านผู้ชมกำลังเข้าสู่รายการเกมใหม่ครับถึงวันนี้ ทุยจะมาร้องเพลงอะไรตอนนี้มา นี่สวัสดีครับวันนี้จะมาชีวิตรอดกันในเวอร์ชัน 1.10.2 แล้ว ก็ผมไม่ได้ทำคลิปไปนานห่างหน้าห่างตากันไปนานนะครับ ทำไมครับ ที่อยากทำคลิปครับเพราะว่าครับสอบครับ นี่ก็จะมาชีวิตรอดกันแบบใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยครับสร้างคิวเวอร์นะครับ นี่ครับดูครับเกิดมาแบบอลังการเล่นเพลงนะครับ นี่ครับต้องอย่างนี้นะแล้วก็เก็บตัวทีกันนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับเดี๋ยวดูครับ นี่ครับเดี๋ยวดูนะก็ ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูครับ World นะครับ นี่อย่างนี้ครับพระเจ้าให้มาเลย seed นี้ แล้วก็ นี่ครับ seed นี้คิดขึ้นเองครับ นี่ครับ seed นี้ครับผมทำขึ้นมาเองเลยครับคือจากชื่อของผมเองแหละ ไอ้นี่ครับ แป๊บนึงครับขอปรับไมค์ขึ้นก่อนสูงๆนะ พอ ถ้าผมแบบถ้าท่านผู้ชมเห็นอันนี้นะ เห็นแบบเพราะว่าผมไม่ค่อยพูดนะพอดีว่าผมต้องยกเข้ามาเรื่อยๆนะ เนี่ย ต้องประมาณนี้นะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวน ก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ อย่างยิ่งกันเลยทีเดียวอะ คลิปนี้นะครับผมจะอัดให้คลิปนี้นะครับแป๊บนึงครับขอผมหนาว หมดแดงคลิปนี้ครับผมจะอัดเอาให้ได้ ติ๊กตัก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 26 นาทีจุด36เพราะว่าอะไรครับ โปรแกรมผมนี่อัดได้ไม่จำกัดนะครับ จริงๆไม่โกหกไม่จำกัดแต่ผมเอาแค่นี้พอ เพราะว่าอะไร อัดไม่ได้เยอะครับ เด็กก็ต้องอ่านหนังสืออย่างนั้นนะครับ โรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วเนี่ยเอ้ย โรงเรียนก็ยังไม่ปิดอีกอะ ต้องมีใบมาตรสอบสมรรถภาพอะไรของครูวะ แล้วผมโรงเรียนผมโคตรกวนตีนอะก็มันยังไม่ปิดโรงเรียนเอ็มปิดหมดแล้ว มีฉันปฏิบัติภาพ ต้องตรวจสอบบัตรภาพอะไรก็ไม่รู้ ก็ขี้เกียจอะอยากไปไม่อยากอะอยาก เอางั้นการทำอะไรผมปิดเทอมนะครับ ผมจะมาทำคลิปเพราะวันนี้ผมก็ต้องไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับ ก็ต้องไปโรงเรียน ก็พอเรามาอย่างนี้นะครับ งงนะทำไมท่านผู้ชมบอกว่า ทำไมผมไม่มีเมฆวะ ปิดเมฆไปครับ แล้วท่านผู้ชมดูนู่นครับ เคยเห็นไหมเขาบัก เป็นไงซีนนี้ครับ อ๋อเฟียวครับ ผมเชื่อผมครับ พี่แท็กบอกผมมาว่านะครับ ในเฟซนะพี่แท็กว่า ผมดู ในเฟซก็ได้พี่แท็กว่าเล่นไมน์คราฟอะ ก็ปิดผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำเกม พอยแบง เกมสลิปอะไรอะ เกมอะไรว่าที่แป้งเล่นนะเกมมันอะ เฮ้ยเกมนั้นที่เกมที่แป้งเล่นอยู่ผมก็เล่นอยู่นะ ผมเล่นไอ้นี่มันเป็นเซิร์ฟผมเล่นเซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟอะไรวะที่เขาเรียกอะเซิร์ฟที่แป้งเล่นอะที่แบบให้ตะลุยผ่านอะ ไอเซิร์ฟฟันอะผมผ่านแล้ว ง่าย ก็เล่นยากเหมือนกันนะเอาเรื่องจริงๆก็เล่นยากนะ โคตรมหาเกียนเลยครับ คืออะไรวะ ที่ผมห่างหายหน้าห่างตาไปนานผมก็บอกไปครับเพราะอะไรครับ ผมสอบมันก็ต้องเนี่ยจบคลิปนี้ผมก็ต้องอ่านหนังสือแล้วเนี่ย จะทำคลิปต่อก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวโดนแม่ด่านะครับ ก็อ๋อ ถ้าให้ผมเล่นเกมแบบพวกเกมบอลนะครับ ขอเช็คคอมก่อนนะครับถ้าสเปคคอมไม่ไหวก็ไม่เล่นนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกม K S K R K ใช่ไหม A R K A R K Survival ต้องเช็คคอมนะ แต่ตอนนั้นผมลง Windows ตอนนั้นผม เป็น Windows อะไรวะ เป็น Windows อะไรอะแหละ Windows อะไรวะ Windows 7 ครับตอนนั้น ใช้คอมไหมนี่ คอมของป้านะครับ ไม่แหลกเลยว่ะ โหของป้าผมนี่มันไม่ใช่ของป้าหรอกของพี่ผม เรียกว่าเป็นอาของอาผมนะ CPU สำหรับเล่นเกมเกมเป็นร้อยอ่ะ ผมแอบไปเล่นมาด้วย แต่ดูคอมผมเลย ไอ้เหี้ยโคตรกากเลย กลับมาก่อน ของผมมันโคตรกากเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่ผมบอกจะซื้อให้ผมมาแบบอาเลยนะเย่เย่ แม่ผมบอกจะซื้อให้ถ้าสอบเสร็จอะ เย่เป็นไงครับ ขอเสียงตบมือครับเดี๋ยวตบมือนะ ตบมือครับ เพราะว่าเราจะได้ ฝันสิ ฝานใช่ไหม ฝาน เฮ้ย ได้ข่าวมาว่าเวอร์ชันนี้ขุดเร็วใช่ไหม ขุดเร็วเหมือน pickaxe หิน pickaxe หินขุดเร็วเหมือน pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็กขุดเร็วเหมือน ไอ้นี่ครับ pickaxe หินขุดเร็วเหมือน pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็กขุดเร็วเหมือน pickaxe diamond pickaxe diamond ขุด เท่ากันเลย ใครชอบทักกะลีน่ามนเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน ไม่รู้จักเวลากันบ้างไอ้พวกเคีย ถ้ามีคนโทรมาในการีน่าผมไม่รับผมปล่อยไปงั้นแหละ โทรมา มันโทรมาหาแป๊ะมึงเหรอ เฮ้ยผมขุดผ่านทำไมผมไม่ได้เลยวะสักอันหนึ่งเลย เดี๋ยวผมเชิญเพื่อนผมมาเล่นดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่วายแล้วครับ โอ้โห ไอดีแท้ก็ไปซื้อมาดิครับผมซื้อมาประมาณนี้เนี่ย 2,000 กว่าบาทเนี่ย โคตรแพงเลย ผมไม่รู้จะซื้อมาทำไมกันไอดีแท้ เอาไปอัดคลิปมั้ง เวอร์ชันนี้ครับกด login normal แต่ตอนที่ผมเล่นเนี่ยนะ hard นะโห เอาเล่าเรื่องสมัยนั้นก่อนมา channel เก่าผมมาฟังกัน สมัยก่อนสมัย channel ผมเก่าๆตอนที่ผมอยู่ป.เนี่ยครับป.3อันนี้ป.6นะ จะจบป.6แล้วนะ ตอนป.3นะครับ ผมจำได้ขึ้นใจเลยครับ ผมเล่นเกมตั้งแต่ป.1ครับป.1ไม่รู้เรื่องมาครับมันพอมาป.2เริ่มรู้เรื่องครับ สมัยที่ผมอยู่ป.1นะครับผมเล่นมาครับผมไม่เล่นไม่เป็นครับ ผมเป็น creeper นะครับผมนึกว่านี่ครับ สัตว์นะครับ ไปฆ่ามันตุ้ม ผมก็งงแล้วผมก็นั่ง search ในเน็ตตัวเขียว ผม search ในเน็ตว่าตัวเขียวตัวอะไรในเกม Minecraft แล้วผมป.2นี่ก็ผมบอกให้แม่ผมเขียนให้ งงๆแล้วผมถามว่าผมเล่นเป็นได้ไงครับดูคลิปคนอื่นครับนี่ แล้วพอผมมาป.3รู้เรื่องแล้วป.4เริ่มรู้เรื่องป.5นี่โคตรรู้เรื่องป.6นี่ โคตรเห่าอ่ะผมอ่ะเฮ้ยมันตลกมันใช่เรื่องเวลาไหม โอ๊ย ไม่รู้จักเวลากันมั่ง ไม่ได้ทักกาลีน่ามาหาเตี่ยมเหรอวะ นี่ถ้าคลิปนี้จบไปได้หรอ วันนั้นมันโทรมาเลยนะตอนแรกพอผมทำคลิปนั้นมันโทรมาเว้ย เสียเลยอะไอ้คลิปผมไม่ลงอะ part หนึ่งเสียเลยอะ โทรมาผมไม่กดรับพอดีผมรำคาญไง มันโทรคลิปเสียเลยอะ เราจะด่าแม่งให้ร้องไห้ skin นี้นะครับ ก็ ไม่รู้ skin นี้ผมทำเอง แล้วก่อนนะ ใช่ ผมก็จะทำสติง กดที่ตรงนี้นะครับ ก็ ฟานไป ตอนนั้นผมจำได้ตอนนี้ผมอยู่ป.เลยนะ3 หรือ 4นี่แหละ เล่นไหมครับไม่เป็นครับดับไม่เป็นไปดูวิธีครับดับ นะ ก็เล่นเป็นเลยตั้งแต่บัดนั้นมา และเกมพวกพีบี ตอนแรกพีบีไม่เป็นหรอกพี่ผมสอนเล่นเฮ้ยพีบีผมเริ่มแต่ป.1เว้ย พีบีผมเริ่มแต่ป.1ผมจำได้เลยป.1อะพี่ผมสมัครให้ผมได้คิดเว้ย คิดถาวรนะสีน้ำตาลอะจำได้เลย วันนั้นผมเล่นไม่แต่พอไม่ถึงกี่วันอะ เดือนหนึ่งอะผมเก่งเริ่มพีบีเป็นแล้วว่ะ นะงอเฟียปะล่ะ จริงๆอันนี้เรื่องจริงครับ ห้องท็อปผมนะ ห้องท็อปผมรู้ไหมนะครับห้องท็อปผมอะไรครับ ใครอยากเข้ามาเล่นกับผมนะครับท็อปผมตามนี้เลยครับ ท็อปกาลิน่าผมนะครับพิมพ์ว่าชื่อไอนะครับ แล้วก็เข้ามาหากันเจอนะครับ ถ้าหาเจอนะครับก็จะได้เล่นนะครับรหัสอะไรครับไม่บอกครับ ไม่ได้เขาไม่บอกในคอมเมนต์นะครับ ผมรับโปรโมทเซิร์ฟครับ ตอนนี้ ผมรับโปรโมทเซิร์ฟนะ เซิร์ฟใครอยากพี่แชมป์หรือว่า พี่เว็บนะครับอยากให้ผมโปรโมทเซิร์ฟไดโนเสาร์ก็ หรือว่าเซิร์ฟของผมนะครับเซิร์ฟผมก็มีนะครับเซิร์ฟของผมทำเองครับ เป็นเซิร์ฟชื่อของผมเลยครับเซิร์ฟ KILL นะครับเป็นเซิร์ฟของผมเป็นหน้าของผมเลยครับตอนนี้ครับไม่เปิดให้เล่นยังไม่เปิดให้เล่นนะครับเพราะว่า ยังทำไม่เสร็จครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าทำคนเดียวด้วยไง ไอ้เซิร์ฟเนี่ยผมไม่ได้ก๊อปมาจากใครนะไม่ได้มาทำตามนะ ดูจากคลิปฝรั่งครับแบบ ฝรั่งเขาทำแบบทำเซิร์ฟขึ้นมาเองแบบไม่ได้เอามาจากใคร ทำเซิร์ฟขึ้นมาแรกๆครับ มันจะเป็นเซิร์ฟอย่างนี้เลยนะครับ แล้วฝรั่งเขาก็ใช้อะไรก๊อปอะไรฮะ ก๊อปอันนี้ออกไปให้หมดอะแล้วก็เหลือแต่พื้นที่ว่าง แล้วก็ให้เราทำเองครับ ตอนแล้วก็ทำแบบแบ่งพื้นที่ว่าแบบอะไรครับ ผมก็ทำไปแล้วครับ แต่ผมไม่เปิดให้เล่นนะครับ ก็ต้องบอกเราผมไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมกลัวหาว่าผมหลอกครับ ผมไม่หลอกหรอกครับ จะหลอกไปทำไมล่ะ นะ เฮ้ยผมลืมเปิดอันนี้ว่ะ เนี่ยเข้าใจปะ เนี่ยนะอันนี้มันจะขึ้นบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ผมลืมเปิดไว้อันนี้ ผมรู้ มันดีด้วยเนี่ย ทำไมเฟรมมันกระตุกวะ มาก้าวช้าง ไอ้เร็วๆสิ โอ้ยดูชีวิตนี่ มันต้องมาเป็นอย่างนี้ด้วยวะก้าวช้างละ เชงอังกฤษ frame rate 100เดียวก่อน frame rate ตก รู้ได้ไงครับ ไม่ต้องมาถามนะว่าผมใช้โปรแกรมอะไรอัดอะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาสอนเอา เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนว่าใช้โปรแกรมอะไรอัด คลิปเดี๋ยวจะบอก เนี่ยคลิปนี้อะไรก็ได้จบจากคลิปนี้เดี๋ยวบอกเลย มาสร้างบ้านกัน ผมทำเวลามากี่เกินแล้ว ผมไม่กลัวหรอก monster อะ ไอ้แรกๆตอนที่ผมเล่น Minecraft นะโอ้ยอะ ขอพูดนะคำหยาบนะไอ้เหี้ยโคตรกลัวเลย monster อะไอ้สัตว์เห็นได้มั้ง ตอนนั้นกูยังโง่อยู่ monster เอ้ย ตอนนี้ไม่ได้แดกกูหรอก sapling ไม่ไรแดก ตอนนี้กูบอกเลยมึงไม่ได้แดกกู แหลกเว้ย ไม่ได้แดกผมหรอก monster นั้นถ้าผมสร้างบ้านเสร็จผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าต้องรีบจบคลิปแล้วเนี่ยมันเกิน26นาทีแล้ว อันนั้นเดี๋ยวภายหน้ามาต่อนะครับเพราะว่าผมต้องรีบไปแล้วนะ พอดีว่าผมต้องไปโลตัสนะครับไปซื้อของนะครับ เพื่อ พรุ่งนี้จะไปหาย่านะครับ วัน ถ้าชอบนะครับกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สวัสดีครับก่อนจะจบ ตามยอมเป็นวายร้ายทำได้แค่เท่านี้เห็น monster จะรักเท่าไหนก็คงจบคลิปไปแล้วครับ